ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอศศิมานะคะ หมออยู่โรงพยาบาลธนบุรีนะคะ วันนี้หมออยากจะแนะนำเทคโนโลยีล้ำสมัยของที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือเป็นการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ ซึ่งมันเป็นการผ่าตัดที่ทำให้แม่นยำขึ้น และคนไข้ปลอดภัยมากขึ้น วันนี้มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงไปดูกัน นี่ไงค่ะ เราเปลี่ยนชุดกันแล้วไปเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกัน แต่อย่าลืมนี่ค่ะ หมวก ปกติเราเข้าห้องผ่าตัดเราต้องมีการเปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่หมวกเพื่อป้องกันไม่ให้มีผมหรือว่ามีลักษณะของสิ่งสกปรกเข้าไปในห้องผ่าตัดนะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็ให้คนไข้ปลอดภัย ไปกัน ที่จริงอะค่ะหุ่นยนต์ดาวินชีมันก็คือเป็นผ่าตัดผ่านกล้องชนิดหนึ่งแต่เราเอาหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าดาวินชีอะค่ะมาช่วย control มือในการผ่าตัดแทนที่หมอจะเอาใช้มือของหมอเองเนี่ยลงไปผ่าตัด แล้วก็ทดแทนตัวอุปกรณ์ที่หมอต้องจับแทนที่เราจะต้องใช้มือจับเครื่องมือเอง แล้วไปยืนผ่าตัดอยู่ข้างๆคนไข้ ตัวหุ่นยนต์ดาวินชีอะค่ะ มันจะมีเทคนิคที่สามารถหมุนมือเหมือนมือเราแล้วมากกว่ามือเราด้วย มันจะทำให้หนึ่งการเข้าในส่วนตำแหน่งที่ผ่าตัดยากๆผ่าตัดได้ยาก ตำแหน่งที่เย็บยาก อย่างนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เย็บง่ายขึ้น แล้วก็มือเนี่ยค่ะ แข็งแรงกว่าเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการผ่าตัดยากก้อนที่ใหญ่ หรือการที่เราต้องใช้แรงในการทำผ่าตัดเยอะๆเนี่ยดาวินชีช่วยเราได้ค่ะ ทุกคนยังอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วเรา control กันยังไงถูกไหมคะ เราก็จะมีเครื่องที่เราไปนั่งค่ะ เขาเรียกว่าคอนโซลตรงด้านนี้เลย ตัวนี้ค่ะจะสำคัญมาก เพราะตัวนี้มันเหมือนเป็นเราเล่นเกมอะค่ะ ที่เรามีปุ่มบังคับหุ่นยนต์ หรือว่าปุ่มบังคับให้มือเราไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังหรือหมุนนะคะ ตัวนี้มันสามารถที่เราจะบังคับได้4แขนเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีกล้องที่ใส่เข้าไป และมือที่ทำผ่าตัดอีก3มือที่เราสามารถทำผ่าตัดเข้าไปในตัวคนไข้หรือในช่องท้องคนไข้ได้ค่ะเอาตัวเลนส์ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีความชัด มากกว่าตัว 4K ของตัวการผ่าตัดผ่านกล้องปกติ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้หมอมองเห็นอวัยวะในช่องท้อง หรือว่าเราหมอจะผ่าตัดมดลูกรังไข่ หรือว่าจะทำผ่าตัดเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งอะค่ะ ก็คือจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เกือบจะเป็น3มิติเลยนะคะ จะช่วยหมอในการดู field การผ่าตัด แล้วก็กะระยะอะไรได้ดีขึ้นมากกว่าเป็นตัวแค่การผ่าตัดผ่านกล้องปกติ วันนี้ก็เห็นแล้วนะคะว่าโรคทางนรีเวชของเราสามารถที่จะรักษาด้วยหุ่นยนต์ดาวินชีตัวนี้ได้ มันทั้งแม่นยำปลอดภัยแผลเล็ก แล้วก็ทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้ไว ประสบการณ์ของแพทย์ที่นี่เรามั่นใจได้ค่ะ หมอเชื่อมั่นในเรื่องการรักษาและทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้ไวและปลอดภัยที่สุดค่ะ